เอายัง
อะไรพี่
สวัสดีครับทุกคนครับ <laughs> หมิงขั้วโลกฮะอ่ะวันนี้เรากลับมากับคลิปทดลองเปิดกล่องสุ่มอีกแล้ว ซึ่งบอกเลยว่ากล่องสุ่มอันนี้เนี่ยเยอะมากทุกคน แต่เป็นกล่องสุ่มที่มาจากหน้าโรงเรียนเว้ย กล่องของเล่นแบบเนี้ยผมหามานานแล้วอะ Magic Box นะเว้ย ชื่อแค่ชื่อของเล่นนั่นก็ไม่ไหวแล้วอะเขาบอกว่าอันนี้กล่องเนี่ย20 บาทนะ นี่ซื้อมาเยอะมากๆ อารมณ์เดียวกับกล่องสุ่มนั่นแหละเนาะแม่ค้าบอกว่าของข้างในอะมีไม่เหมือนกัน แล้วเมื่อกี้คือที่เราตั้งเยอะๆแบบเนี้ยเพราะว่าเราจะเอามาทำเป็นถ่ายหน้าปกคลิป แต่จังหวะที่เราหยิบขึ้นมาแต่ละกล่องอะคือสัมผัสได้เลยว่าข้างในเนี่ยสิ่งของมันไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะน้ำหนักไม่เท่ากัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยนำเข้าจากบริษัทสุจิโรจน์นะเหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีนะเรียกได้ว่าของพวกนี้เนี่ยเป็นต้นแบบ original ของกล่องสุ่มเลยเพราะตอนเด็กๆมีอย่างนี้อยู่แล้วหน้าโรงเรียน
เพียบ
เพียบ <laughs> กล่องสุ่มแม่งขี้ก๊อปว่ะโอเคเรามาเปิดไล่ทีละกล่องกันดีกว่าไหมว่าวันนี้มีอะไรก็ซื้อมาทั้งหมดกี่กล่องเนี่ยกล่องละ20 บาทนะฮะ13 กล่อง
โอ้
13 กล่องคูณ20เท่าไหร่ 260โอ้โหไม่ต้องห่วงนะเงินพี่เองนะครับมาทดลองเปิดกันเลยดีกว่าอยากเปิดจัดๆเลยว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะครับเรามาดูกล่องแรกไม่รู้นะมีโอ้โห
อ่า ตื่นตาอยู่ ฮะ
ดูจากของแล้วก็คือแบบ
เฮ้ย
เอ้ยหมดแล้วนะอันนี้นี่คืออุ้ยดราก้อนนะมังกรครับทุกคนรู้จักมังกรหรือเปล่าเฮ้ยของดีอยู่นะเนี่ย ของดีอยู่นะแต่ถึงแม้ texture จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะอันนี้น่าจะเป็นมังกรในเกม Monster Hunter นะครับทุกคนครับเฮ้ยก็ของโอเคอยู่นะถือว่าไม่น่าเกลียดนะเดี๋ยวไปดูอันต่อไปดีกว่าอันนี้ขอวางไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับผมนี่กล่องนี้นี่หนักกว่ากล่องอันนี้เมื่อกี้นะ
เขาบอกว่ามันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแล้วดูดิอันละ20 บาทเดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้หนักกว่าอันเมื่อกี้เอาเรื่องจัดอะว้าว เปิดมาฮะนี่ดูทุกคน เฮ้ยเย็ดแค่20
เช
บาทโอ้โหได้ปืนด้วยว่ะปืนฉีดน้ำวะทุกคนปืนฉีดน้ำไม่พอเนี่ยเขายังมีอะไรเนี่ยคือเป็นการจับคู่ของเล่นที่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากอะทุกคนครับนี่ครับปืนฉีดน้ำกับชุดแต่งตัวตุ๊กตาฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ยคือแต่งตัวเสร็จแล้วก็ยิงฉีดน้ำใส่เหรอให้เสื้อผ้าเปียก
ไม่ น่าเกี่ยวนะ
ไม่น่าเกี่ยวกันนะ
มันไม่น่าจะไม่เกี่ยวกันเลยไอ้สองอันเนี้ย
ไม่น่าเกี่ยวกันเลย <laughs> ไม่รู้ใช้ได้เปล่านะอันนี้เดี๋ยวต้องมาทดลองกันดูอีกทีนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับกล่องต่อไปฮะกล่องนี้เบาๆแต่ว่าเสียงรู้สึกว่าจะเป็นตัวต่อเลโก้หรือเปล่าเฮ้ยมันว่ะโคตรมันอ่ะเฮ้ยไดโนเสาร์ว่ะโอ้โหแล้วไม่รู้ว่าของไหนข้างในเป็นไงเนาะดีหรือเปล่านะครับตัวดราก้อนนะเฮ้ยตรงปกมากๆอ่ะดูดิเขาไม่ได้ของเล่นกระหลัวกระหลัวนะครับเราขอไม่แกะดีกว่าปะอ่ะโอเคเดี๋ยวของเล่นจะพยายามไม่แกะแล้วกันนะ
เออ เออ ครับ
แล้วก็จะแจกให้กับคนดูดีกว่าถ้างั้นก็ให้ทุกคนตามไปกดดูในเพจหมิงขั้วโลกแล้วก็แชร์ไปนะครับแล้วก็เขียนว่าทำไมถึงชอบดูช่องหมิงขั้วโลก
แล้วถ้าใครที่มีแคปชั่นที่โดนใจมากที่สุด
แคปชั่นที่โดนใจมากที่สุดไม่มีขอบเขตของแคปชั่นว่ะ
ได้เลยเป็นตัวของตัวเอง
<laughs> เป็นวงเองเลยไปไล่ดูเลยใครที่แบบว่าแชร์แล้วคนเข้ามาดูเยอะๆ
ครับ เอ้าอะไรวะ
ไม่อันไหนที่แบบโดนใจจริงเดี๋ยววันนี้ของเล่นทั้งหมดที่เปิดได้จะส่งให้เลยนะโอเคก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับกับกิจกรรมเล็กๆของช่องเล็กๆอย่างพวกเรานะ
อ่า ครับผม
โอ้ยทำไมเศร้าจังวะเรามาดูกล่องต่อไปโคตรมันหนังจริงมีอะไรฮะอันนี้
ไปครับ
โอ้ยปืนอีกแล้วแต่อันนี้เป็นปืนอัดลมครับพี่น้องนี่ปืนอัดลมนะฮะ
เช็ดแค่
โคตรแรงเขาเรียกว่าแรงจัดๆไอ้แคมป์เอามือมาดิ
ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยิงถึงมือตัวเองโชว์เลยนี่หนึ่งนัด
ครับผม
ไปแบบไม่ตัดต่อแล้วใส่ยังไงวะเนี่ยโอ้โหกระสุนคือแบบใส่อย่างนี้เว้ยอ๋อยิงอย่างนี้
ใส่หัวใส่หัวไปเลย
ใส่หัวไปเลยนะครับดู 1 2 3เอาทีนึง
เจ็บมากๆเลย
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยอันนี้ใส่ถุงไว้ด้วยกันเพราะว่ามีกระสุนอยู่ด้วยนะแล้วก็เมื่อกี้มีนี่ด้วยนี่เฮ้ยดีจัดอันนี้ก็เป็น เลโก้นะผมขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะเพราะว่าก็จะแจกไปดีๆไปเลยแล้วกันเนาะ
อืม
เฮ้ยแต่คุ้มนะถือว่า20 บาทกล่องนี้นะครับ
มันดูแบบมีอะไรมากกว่า
มันดีกว่าเยอะเลยแล้วก็นี่เขาแพ็คมาอย่างดีนะครับก็ข้างในผมว่าก็ประมาณนี้แหละก็เป็นของเล่นน่าจะคล้ายๆอย่างนี้เลยนะ
อ่ะดู โอเคแล้วก็ไปตั้งบนทีวีไปตั้งบนตู้เย็นอะไรเงี้ย
แบบให้ฝุ่นมันจับเล่นๆนะนะ
<laughs>
ใครเป็นภูมิแพ้เนี่ยแนะนำเลยโอ้ยกล่องนี้หนักมากจริงแคมลองถือ
โอ้มันดูหนาๆแบบ
หนาๆและหนักวะ
มีน้ำหนักมีน้ำหนัก
เอาว่า
ไม่เอาแล้วนะปืนนะขอร้อง
พอแล้วนะฮะอันนี้คือมาแบบอาก้าเลยอะโอ้โหเยอะมากกล่องนี้คือจริงๆถ้าเกิดใครไปซื้อมันเป็นร้านขายของชำธรรมดานะแต่ว่าเน้นว่าแบบสลามฮะ20
<laughs> อ่า
บาทโคตรคุ้มแล้วก็มาอีกกระบอกฮะ
เฮ้ยเป็นอะไรกับปืนวะเนี่ย
โอ้โหคือกะให้เป็นแบบ
เมนหลักปะเนี่ย
เมนหลักอ่ะก็ยังอุตส่าห์แถมลูกบอลมาให้
ทำอะไรได้บ้างพี่ลูกบอล โอเค
เฮ้ยอย่าลืมนะทุกคนนี่ของเล่นเยอะมากนะใครที่ไม่ได้แชร์อะไรเนี่ยบอกเลยพลาดมากแล้วก็ตัวนี้ตัวสลามนะสลามก็เป็นสลามที่ไม่ได้มียี่ห้อหรอกแต่ว่ามันดูสะอาดสะอ้านน่าเล่นดีเรามาดูกันต่อเนี่ยนี่หมดแล้วนะเฮ้ยอันนี้คือ
ครับ อืม
ภายใต้ลิขสิทธิ์ถูกต้องของบริษัท Wonder Toy นะครับ
โอ้โห
เปิดมาเย็ดแค่โอ้โห20 บาท
โอ้
ได้ขนาดนี้ฮะ
อันนี้ดูดีเนาะ
เฮ้ยดูดีนะนี่ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำสไปเดอร์แมนว่ะ
ครับผม
ทดลองเปิดวันนี้นี่บอกเลยมันมากอันนี้ยังไม่จบนะฮะด้านในเนี่ยก็แถมลูกบอลที่มันต้องเป่าตอนแรกนึกว่าหน้ากากสไปเดอร์แมนนะฮะโอ้โหวางไว้เลยหมดแล้วครับอันนี้ไปต่อดีกว่าครับผม
เหลือเยอะป่ะ
อีกเยอะเลยเฮ้ย เปิดมาเป็นเลโก้ครับเลโก้นี่นะฮะ
อืม
ลันตัวเฮียแม่งไม่ได้แบบเลโก้ดูยี่ห้อมันชื่อลันตัวเขาได้ของจีนเนี่ยแต่ว่าก็เล่นได้แหละนะครับแล้วก็เป็นเลโก้ถึง2อันนะครับอันนี้ก็
จีนจีน
นี่
เป็นชาวสวนนะ
โอ้อันนี้กล่องนี้ธรรมดานะไม่ได้แบบว่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเรามาดูกันต่อไปหน่อยฮะพร้อมไหมครับผม ไปเลยฮะมาอีกชุดหนึ่งฮะสำหรับสาวๆนะครับใครที่ชอบแต่งตัวแฟชั่นนะฮะจ๋าๆหน่อยแล้วพร้อมกับอยากเป็นมือปืนไปด้วยเลยครับ อันนี้จะเป็นเซตเดียวกันนะจากอันที่แล้วนะโอเคเรียกว่ายิงกันหัวแตกกันเลยทีเดียวมาต่อกันเลยดีกว่าทุกคนครับนี่เปิดให้มันไหลพร้อมกันเลยอุ้ยเซตเดียวกันอีกโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
น้อยหน่าย นี่น่าจะเป็นปืนฉีดน้ำนะทุกคนยิงแบบนี้นะ
เย
เนี่ยคนเราแบ้บปิ้วปิ้วปิ้วอะไรเงี้ยการออกแบบคือเยี่ยมยอดจัดๆอ่ะเฮ้ยโอ้ยโหลืมมอง
มีอีกเหรอ
เอ๊ะ เนี่ยเอาไปเล่นอะไรได้วะ
มันมีเสียงอะไรปะ
ไม่มีเสียงด้วย
อื
แถมไปนะกับกุมารหนึ่งตัวนะครับคือเซตนี้มาอย่างโหดนะ
ม กุมาร อ่า
มีน้อยหน่ากุมารแล้วก็ลูกบอลเนี่ยเมื่อกี้
ลูกปืนพี่
โอ้ คือเด็กคนนี้เกิดมาคือมึงต้องเป็นนักฆ่าใช่ไหมเซตนี้นะโอ้โหคนที่มันใส่เข้ามาจิตใจทำด้วยอะไรนะครับโอ้อันนี้ก็จะมาเป็นแบบเลโก้อีกแล้วนะครับ
อ่าเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมอันนี้เป็นเลโก้2ชิ้นนะครับก็
อืม
ให้กันไปหมดเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บไว้ทำอะไรนะฮะ
นี่ก็จะเป็น นี่
โอ้ยฝุ่นเยอะไปหน่อยนะอันนี้น่าจะเป็นแพ็คใหม่นะครับผม
มันกลิ่นที่แบบเราคุ้นเคยสมัยเด็กๆเลย
กลิ่นกล่องกระดาษใหม่ๆอะเนาะแล้วแบบเฮ้ยจะเจออะไรอยู่ข้างในวะแล้วพอเปิดเข้ามาเท่านั้นแหละมึงก็เจอกับไอ้นี่เลยฮะ
อืม
เฮ้ยพัดลม
โอ้
โอ้โห แล้วยังไม่จบนะคอนเซปต์เดิมนะปืน
คือมึงเป็นอะไรกับปืนวะ
มึงต้องให้กูยิงขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยแต่นี้ดีจะจัดฮะแล้วเป็นพัดลมที่แบบหลุดแล้วด้วยก็เดี๋ยวเอาไปต่อกันเองแล้วกันนะครับผมว่ามันยังใช้ได้อยู่แหละโอ้ได้มาแบบขนาดนี้กันเลยทีเดียวฮะ20
อ่า
บาทได้พัดลมตั้งโต๊ะใครก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยนะไปต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหอันนี้คือใหญ่มาก
แม่งล้นเลยนะ
ใหญ่จนล้นแบบเนี่ยมันไม่ใช่กล่องนะเว้ยมันคือของข้างในอ่ะใส่อะไรมาวะฟาร์มไก่หรือเปล่าโอ้ my god โอ้โห มึงจะยัดมึงก็ดูกล่องด้วย โอ้โหมาเป็นปีกษัตริย์เลยฮะ เอาไปหมดเนี่ย
อืม
กล่องสุดท้ายละเหนื่อยแล้วหนึ่งกูตื่นเต้นมากเลยคลิปนี้โอ้โหกล่องสุดท้ายปืนฉีดน้ำ
เช็ด
บอลลายใหม่ครับพี่น้อง ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้อยู่ด้วยมันมีลมออกมาแสดงมันใช้ได้เอาไปเลยเรียกว่าสงกรานต์ปุ๊บเนี่ยปืนไหนกับปืนกระบอกไหนพังก็เปลี่ยนได้ทันทีโอ้โหเยอะมากจริงๆนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับฝากด้วยแชร์คลิปจากหน้าเพจหมิงขั้วโลกเพจ Facebook นะไม่ใช่ใน YouTube นะเราจะได้รู้นะครับว่าใครเป็นคนแชร์นะใครที่ถูกใจเดี๋ยวเราจะทักไปทางแชทเฟซแล้วกันนะครับต้องตอบภายใน 0.5 วิ
โอ้โห
เราเล่นเราเล่น
ใครจะเล่นวะน่ะ
ถ้าทักใครไปเกินแบบว่า วันสองวันไม่ตอบก็จะเปลี่ยนคนแล้วกันนะ
ครับ อืม
โอเคตามนี้เนี่ยนะของเล่นเยอะมากเลยวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแบบจัดการกล่องก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวก็ใส่กล่องนี้แหละเนาะให้เขาไปเลย
อืม
รวมแพ็คส่งไปเลยเรียกได้ว่านั่งเล่นกันทั้งวี่ทั้งวันเลยอ่ะครับโอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูนะ
ครับผม
เพราะว่าคลิปเราแม่งมันจัด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเป็นอะไรนั้นวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย